ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลแม่เงิน ตั้งอยู่บ้านแม่เงิน หมู่ที่ 6 ตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เป็นศูนย์กลางการศึกษาในชุมชน ทำหน้าที่ส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาต่อเนื่อง อีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญสำหรับประชาชน นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยอีกแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงแสน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลแม่เงิน ได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากเทศบาลตำบลแม่เงิน ที่ให้ใช้เป็นพื้นที่ดำเนินงานด้านประชาธิปไตย โดยมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยภายในชุมชน รวมถึงให้ความรู้และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับประชาธิปไตยแก่ประชาชนและนักศึกษาในตำบลแม่เงิน โดยมีคณะกรรมการทั้งหมด 14 คน ประกอบด้วย ชาย 4 คน และหญิง 10 คน โดยมีนายไพโรจน์ โปรหา ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ และนางสุภาพ จันแปงเงิน เป็นรองประธานกรรมการ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลแม่เงินแห่งนี้ ครอบคลุมทั้งหมด 12 หมู่บ้าน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลแม่เงิน จึงขอเข้ารับการประเมินมาตรฐานของศูนย์พัฒนาประชาธิปไตย โดยมีองค์ประกอบ 5 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 กลุ่มสมาชิกสถานที่ดำเนินการ มีการสร้างความเข้าใจให้กับคนในชุมชน ให้สมัครเป็นสมาชิก สสปชต. โดยมีการออกพื้นที่ประชาคมตามหมู่บ้านในพื้นที่ของตำบลแม่เงิน เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับคนในชุมชน สมาชิกให้ความร่วมมือเข้าร่วมกิจกรรมของ สสปชต. สมาชิก สสปชต. เข้าร่วมการประชุมแต่ละไตรมาส มีร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิก สสปชต. ร่วมประชุมโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน มีกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการการทบทวนภารกิจเครือข่ายการเลือกตั้ง และร่วมปฏิบัติหน้าที่กับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ร่วมกิจกรรม สสปชต. ส่งเสริมพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย การอบรมความรู้ตามหลักสูตรพลเมืองคุณภาพ มีการอบรมเกี่ยวกับสาระสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้กับผู้สังเกตการณ์และการเลือกตั้งในอำเภอเชียงแสน มีการร่วมกิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้หลักสูตรพลเมืองคุณภาพแก่ประชาชน มีการปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ ร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง มีสถานที่ดำเนินการของ ศสปชต. ที่แน่นอนเป็นที่รู้จักของคนในชุมชน ศสปชต. ตำบลแม่เงิน ตั้งอยู่ที่บ้านแม่เงิน หมู่ที่ 6 ตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เป็นศูนย์ข้อมูลเพื่อการเรียนรู้ประชาธิปไตยชุมชน มีมุมศูนย์ข้อมูลเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ประชาธิปไตยให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ เป็นศูนย์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานของ ศสปชต. และงานส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในชุมชน โดยการเผยแพร่กิจกรรมโครงการส่งเสริมประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้กับประชาชนและนักศึกษา องค์ประกอบที่ 2 กรรมการ มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นลายลักษณ์อักษร และปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย มีการประชุมคณะกรรมการอย่างน้อย 3 เดือนต่อหนึ่งครั้ง กรรมการมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเอง สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลให้กับประชาชนในหมู่บ้าน กรรมการมีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรที่สำนักงาน กกต. กำหนด สมาชิก ศสปชต. เข้ารับการอบรมกิจกรรมตามหลักสูตรที่สำนักงาน กกต. กำหนด และนำไปขยายผลในหมู่บ้านของตนเอง และยังได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และเป็นผู้สังเกตการณ์ องค์ประกอบที่ 3 กฎกติกา ข้อตกลง มีกฎกติกาข้อตกลงในการปฏิบัติงานร่วมกันเป็นลายลักษณ์อักษร มีการชี้แจงทำความเข้าใจและมีข้อสังเกตร่วมกันในการถือปฏิบัติ องค์ประกอบที่ 4 กองทุน มีกองทุน ศสปชต. เพื่อใช้ในการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพ มีการแสวงหาทรัพยากรสนับสนุน ศสปชต. มีการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงาน กกต. และ สกร. ระดับอำเภอเชียงแสน ในการจัดทำโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพให้กับประชาชนและนักศึกษามีความรู้ความเข้าใจและส่งเสริมด้านประชาธิปไตย องค์ประกอบที่ 5 กิจกรรม มีการจัดทำแผน โครงการ กิจกรรมของ ศสปชต. ตำบลแม่เงิน และดำเนินกิจกรรมส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยชุมชน มีการร่วมวางแผนร่วมกับสำนักงาน กกต. เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการบูรณาการแผนการสร้างพลเมืองคุณภาพ ตามโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย และดำเนินกิจกรรมส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยชุมชน มีการสอดแทรกองค์ความรู้สู่สมาชิก ภาคีเครือข่าย และคนในชุมชน ผ่านการประชุม สัมมนา กิจกรรมของภาคีเครือข่าย มีการบูรณาการกับภาคีเครือข่ายร่วมแก้ปัญหาชุมชนตามแนวทางประชาธิปไตย โดยมีการสอดแทรกองค์ความรู้สู่สมาชิกและคนในชุมชน ผ่านการประชุม และมีการบูรณาการกับภาคีเครือข่าย ร่วมแก้ปัญหาชุมชนตามแนวทางประชาธิปไตย มีการจัดกิจกรรมรณรงค์หมู่บ้านไม่ขายเสียง โดยรณรงค์เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ให้คนในชุมชนไปใช้สิทธิ์และเฝ้าระวังไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง มีกิจกรรมส่งเสริมหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย เพื่อให้คนในหมู่บ้าน ชุมชน มีวิถีชีวิตประชาธิปไตย และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ มีการสรุปผลบทเรียนหลังเสร็จสิ้นโครงการกิจกรรม สู่การวางแผนขยายผลอย่างสม่ำเสมอ